ร้อยตำรวจเอกพิสิทธิ์ สินจรูญศักดิ์ รองสารวัตรปราบปรามสถานีตำรวจภูธรหนองปลือได้รับแจ้งจากประชาชน ว่าจับชาวต่างชาติที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงนะคะ จากนั้นก็เลยรีบนำตัวส่งตำรวจ ที่เกิดเหตุเนี่ยชาวบ้านเฝ้าสังเกตการพบว่าชาวต่างชาติลักษณะผิวขาวตาสีฟ้ารูปร่างสูงใหญ่ สวมเสื้อแขนยาวสีดำกางเกงขาสั้นสีดำสะพายกระเป๋าเป้อยู่ในอาการเหนื่อย มีแผลถลอกตามร่างกาย จากการสอบถามนะคะ นายนิพิษพล บอกว่าจังหวะที่เดินอยู่หน้าบ้านได้ยินเสียงหลังคาพังถล่มลงมาตอนแรกก็คิดว่าเป็นแมว พอหันไปดูปรากฏว่าเป็นชายชาวต่างชาติ ก่อนที่จะมีชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณดังกล่าวมาช่วยกันจับตัวไว้ เบื้องต้นตำรวจได้เปิดเผยว่าชาวต่างชาติรายนี้ก่อเหตุขโมยสุราสองขวดมาจากห้างสรรพสินค้าแล้วก็วิ่งหนี กระทั่งตกลงมาจากหลังคาได้รับบาดเจ็บค่ะ และได้ปฏิเสธนะคะ ซึ่งก็ได้บอกว่าอยากให้ตำรวจจับตัวจะได้ส่งกลับบ้าน คิดถึงบ้าน นอกเหนือจากนี้ก็ยังไม่ยอมให้ข้อมูลอื่นๆนะคะ ส่วนเรื่องการกระทำความผิดนั้นก็คงจะต้องรอให้เจ้าหน้าที่ติดตามผู้เสียหายนะคะ มาดำเนินคดีค่ะ
มันอยู่เงี้ยพี่ผมก็ได้ยินเสียงแบบเหมือนผมตอนแรกผมคิดว่าแมวครับ
อ่า
แล้วก็ ก็มันก็ ตูมตามแล้วก็ปุ๊บมันก็ตกลงมาไอ้ตรงนี้ครับพี่
อ่า
ครับ
แล้วตอนที่เขาตกมาเราตกใจไหมตอนแรก
ตกใจพี่ผมก็ลุกขึ้นมามองเขาเขาก็เดินหน้าตาเฉยออกไปข้างนอกเลยใช่ครับ
เดินออกมาเฉยๆเลย พูดอะไรไหมเขาบอกเราอะไรไหม
ไม่ครับ
ไม่บอกเลย
เราได้ถามเขาไหม
เมื่อพี่สาวผมก็เดินออกมาข้างนอกบอกว่าเอ้าใครเนี่ยมันก็เหมือนแบบรีบวิ่งไปพี่
อืม
เร่งเดินไปเลย